ครับขอบคุณมากครับดรสมใจเป็นบทกลอนที่เพราะและมีความหมายที่ดีมากจริงๆนะครับก็ถือโอกาสนี้ว่า เรียนเชิญ นะครับตัวแทน อาจารย์หนึ่งท่านนะครับปีที่แล้วอาจารย์เฉวกปีนี้จะเปลี่ยนไหมครับหรืออาจารย์เฉวกคนเดิมนะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต เรียนเชิญนะครับ ท่านอาจารย์เฉวกนะครับได้พูดคุยและกล่าวแสดงความรู้สึกกับกับ ศิษย์เก่ากับ ท่านผู้มีเกียรติด้วยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่าน รังสรรค์อนันต์ นายกสมาคมโรงเรียนเบตงเวลาประสาน ท่านศักดิ์ชัย ยิ่งจำเริญศาสตร์ ประธานจัดงาน และศิษย์เก่าโรงเรียนเบตงเวลาประสานที่รักทุกคน ครูเองก็ เคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเบตงเวลาประสาน เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย เป็นรุ่นที่หนึ่ง ของโรงเรียนเบตงเวลาประสาน สมัยที่ครูเรียนอยู่นั้น โรงเรียนยัง ไม่เรียบร้อยนะครับ กำลังก่อสร้างอยู่ นะใช้พื้นที่ชั้นสองของอาคารหนึ่ง นะ ซึ่ง เพียงแค่ปูไม้พื้น บางทีเหยียบก็มันก็ เด้งขึ้นเด้งลง ส่วนชั้นล่าง ยังไม่ได้ปูไม้นะครับ มีแพะเข้าไป ถ่าย ถ่ายมูลอยู่ เวลาเราพวกเราไปวิ่งเล่นเนี่ย ก็จะเจอแต่ พวก มูลสัตว์นะครับมูลแพะ นะครับ วันนี้ครูมีความสุขอย่างยิ่ง นะที่ได้เห็น น้องๆศิษย์เก่าวีระราชแล้วก็ลูกศิษย์ ที่มาร่วมงานอย่างคับคั่ง นะซึ่งเป็นการ ดีมากครับ เพราะว่าพวกเรานี่ ก็ได้ช่วยเหลือโรงเรียนไปในทางอ้อมนะครับ นะครูเองก็ มีความสุขที่สุดเลยนะครับในวันนี้ นะสุดท้ายนี้ก็ ขออวยพรให้ ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะกิจการรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็ ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับ
ครับกับขอบพระคุณท่านอาจารย์เฉวกเป็นอย่างสูงนะครับ ในนามสมาคม ก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์ ทั้งเจ็ดท่านที่มา ร่วมงานกตเวทิตาจิตในวันนี้นะครับนะขอให้ท่านทั้งเจ็ดท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงตลอดไปนะครับมีความสุขมากๆเป็นที่รักของทุกๆคน ทั้งญาติมิตรทั้งคนในครอบครัวพี่ๆน้องๆนะครับสังคมทุกระดับชั้นนะครับรักกันตลอดไป ขอกราบพระคุณอีกครั้งนะครับ ครับ ขอเรียนเชิญครับ